สวัสดีค่ะ พบกับ อรไทยสตอรี่อีกเช่นเคยค่ะ เริ่มเข้าสู่ปีใหม่ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กันแล้ว อยากจะชวนสาวๆ มาตัดผมสั้นเปลี่ยนลุคใหม่กันเถอะ วันนี้เรามี ห้า เทรนด์ทรงผมสั้นน่ารักชิคๆมาฝากค่ะ สำหรับใครที่เบื่อตัวเองในปีเก่าๆ อยากจะลองเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ ทริคง่ายๆเลยก็คือให้เริ่มจากการตัดผมสั้นค่ะ ตัดแล้วเราจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยก็ว่าได้ เพราะทรงผมสั้นจะทำให้คุณดูลุคเป็นสาวชิคเก๋ๆ แถมยังเป็นทรงที่ไม่มีวันตกเทรนด์อีกด้วย ไม่ว่าจะปีไหนๆ ทรงผมสั้นก็ยังปังไม่เอาแน่นอน พูดเลยค่ะ ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอ แก้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ ทรงแรกค่ะ ทรงผมบ๊อบสั้น ถือเป็นทรงผมสั้นสุดเบสิกที่หลายๆคนฮิตตัดกัน โดยเฉพาะสาวผมสั้นมือใหม่ เนื่องจากทรงผมบ๊อบสั้นเป็นทรงผมที่ดูเรียบแต่เก๋ ใครตัดก็ชิค ไม่ว่าจะเป็นผมบ๊อบสั้นความยาวติ่งหู หรือความยาวประมาณคาง ตัดแล้วก็ดูสวยเก๋ค่ะ สำหรับใครที่อยากตัดผมสั้น แนะนำให้เริ่มจากผมบ๊อบสั้นเลยค่ะ ต่อมาค่ะ ทรงผมสั้นหน้าม้า up level ทรงผมสั้นขึ้นไปอีกขั้นด้วยการตัดหน้าม้าไปเลย เพราะทรงผมสั้นกับหน้าม้า ถือเป็นทรงที่ตัดแล้วเข้ากันสุดๆไปเลยก็ว่าได้ค่ะ สาวๆจะได้ลุคใหม่ที่น่ารักกว่าเดิมแน่นอน โดยเฉพาะสาวคนไหนที่มีหน้าผากกว้าง ทรงนี้ตัดแล้วเข้ากับรูปหน้าสุดๆ ที่สำคัญยังทำให้เราดูเด็กลงไปด้วยค่ะ ถัดมาค่ะ ทรงผมสั้นหยากศก สาวๆคนไหนนะคะที่รู้สึกเบื่อผมตรง หรือไม่ชอบที่เวลาผมดูรีบแบนจนเกินไป แนะนำให้ดัดผมไปเลยค่ะ สาวๆจะได้ลุคทรงผมสั้นหยากศกที่ดูน่ารักสุดๆ แถมทรงนี้ทำแล้วยังไม่ต้องเสียเวลาคอยหนีบผมหรือม้วนผมด้วยนะคะ เพราะใครที่อยู่ในวงการผมสั้นมานานเนี่ยจะรู้เลยว่า พอตื่นนอนมาทรงผมสั้นของเราจะดูไม่เป็นทรงสุดๆ ทำให้ต้องมาคอยเซ็ตในทุกๆเช้าก่อนออกจากบ้านดังนั้นใครที่ไม่อยากเสียเวลาเซ็ตผมนานๆ แนะนำให้ตัดผมสั้นแล้วดัดดิจิตอลเลยค่ะ ต่อกันที่ทรงผมสั้นประบา ใครที่ไว้ผมยาวมานานและยังไม่มั่นใจที่จะตัดผมสั้น แต่ในใจก็อยากจะลองตัดดูสักครั้ง แนะนำให้เริ่มตัดจากผมสั้นประบ่าเลยค่ะ ทรงนี้เป็นอีกทรงที่ทำให้สาวๆดูลุคสวยเก๋สุดๆ แถมยังเป็นทรงผมที่ไม่ได้ดูสั้นจนเกินไปหรือยาวจนเกินไปอีกด้วยเป็นอีกหนึ่งทรงที่ดูแลง่ายและเซ็ตง่ายสุดๆไปเลยค่ะ ทรงสุดท้ายแล้วค่ะ ทรงผมสั้น pixie cut ใครที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบขั้นสุด ทรงผมสั้น pixie cut ถือเป็นทรงที่ตอบโจทย์เลยล่ะค่ะ ตัดแล้วจะช่วยเปลี่ยนลุคจากสาวผมยาวหวาน ให้กลายเป็นสาวเท่สุดเปรี้ยว ได้ในพริบตาเลย ถือเป็นทรงที่ชิคสุดๆ และมาแรงสุดๆเลยก็ถือว่าได้นะคะ ใครที่อยู่ในวงการผมสั้นมานาน และรู้สึกว่าผมของตัวเองสั้นไม่พอ แนะนำผมทรงนี้เลยนะคะ เปลี่ยนลุคสุดๆไปเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสาวๆสำหรับเทรนด์ผมสั้นนะคะสำหรับตัวแก้วแล้วก็จัดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ วงการผมสั้นนี้เข้าแล้วออกยากจริงๆเลยนะคะ ถ้าใครสนใจแล้วก็อยากจะตัดตามก็เลือกทรงได้ตามใจชอบเลยนะคะ วันนี้แก้วต้องขอตัวก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ